ปรับเปลี่ยนชีวิตหลังคำสั่งล็อกดาวน์ จากที่เคยซื้อมากิน ต้องทำกินที่บ้าน เป็นยังไงติดตามชมคลิปนี้นะครับ
ฝากช่องนำพลหมูย่างเกาหลี Channel ดูคลิปจบแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์หากมีโอกาสผ่านมาผ่านไป มาลิ้มลองได้ราคาไม่แพง
การใช้ชีวิต หลังคำสั่งล็อกดาวน์วันแรก 20 กรกฎาคม 64 ผู้คนนะครับสังเกตได้ว่าเข้าตลาดเร็วขึ้น 4 โมงเย็นนะครับ รถหน้าตลาดจะจอดเต็มนะครับ แล้วก็คนก็จะรีบเข้าไปซื้อกับข้าวนะครับ เพื่อนำไปไว้ทำกับข้าวตอนกลางคืนกันนะครับ เพราะว่า ทุ่มกว่าๆนะครับ ตลาดก็จะต้องปิดแล้วนะครับ เพราะว่า2 ทุ่มนะครับ ก็ให้เก็บตลาดทั้งหมดแล้วนะครับ ปิดบ้านเร็วขึ้นนะครับ นี่แค่3 ทุ่มนะครับ เราปิดบ้านแล้วนะครับ กับข้าวต้องหุงหากินเองนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเลิกงาน2 ทุ่มเราจะไปซื้อกับข้าวกินไม่ได้แล้วนะครับ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวจากที่ไปซื้อมากินนะครับ ก็ต้อง นึ่งเองหุงเองนะครับ กับข้าวนะครับ ตอนนี้นะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นต้องมีติดตู้ไว้นะครับ เพื่อไว้ทำหลังเลิกงานนะครับ วันนี้ก็ได้ปลามานะครับ แล้วก็ ยำไข่เยี่ยวม้านะครับ เราก็ทำเองที่บ้านนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีเครือสะพัดแหลมฉบังด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ